อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ครูเชื่อว่าคนทุกคนจะต้องใช้ คุณมีกระเป๋าสตางค์ไหมคะที่บ้าน อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์รุ่น Limited Edition นะ แต่ว่าอันนี้มันต้องสั่งออนไลน์ก่อน แต่ถ้าเป็นพร้อมส่งนะคะมันจะไม่มีสาย ครูไม่ทราบว่ากระเป๋าสตางค์ที่บ้านคุณอะ คุณใช้แล้วมันเป็นยังไงครูไม่รู้ คุณจะใช้แบรนด์เนมหรือคุณจะใช้อะไรครูไม่ทราบ แต่ครูสิตาเป็นคนหนึ่งที่ใช้ของสินค้าเป็นสินค้าโปรแกรมจิตทั้งหมด เห็นไหมกระเป๋าครู ครูจะไปประเทศไหนประเทศไหนประเทศไหนครูจะไปเดินห้างไหนห้างไหนห้างไหน ครูก็ใช้ของโปรแกรมจิตทำไมคะครูภูมิใจครู proud ครูรู้สึกว่าทุกเงินของครูทุกสิ่งที่ครูทำอยู่ครูกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา กระเป๋าที่คุณใช้สามารถดึงดูด การเงินความโชคดีในทุกด้านให้กับชีวิตคุณได้หรือไม่ พิมพ์จ้ะ กระเป๋าสตางค์ที่คุณใช้ สามารถดึงดูดการเงินและความโชคดีให้กับคุณใช่หรือไม่ กระเป๋าสตางค์ที่คุณใช้สามารถทำให้คุณช่วยดึงดูดโชคลาภการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมได้ไหม คำถาม แล้วกระเป๋าของคุณมันจะดึงดูดได้จริงเหรอคะคุณไม่ทราบค่ะ คุณไม่ทราบ เพราะความเชื่อของคุณกับครูไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ครูเอามาลงใส่ในกระเป๋าของครูนะฮะคือการแก้ปัญหาให้กับความเชื่อในหัวของเราค่ะ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ชอบเชื่อว่าเงินหายากเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่คิดว่าเงินแม่งจะหายากดังนั้นเราเลยสร้างสัญลักษณ์ค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์แบรนด์แรกของโลกค่ะ นะคะนี่ กระเป๋าสตางค์เกือกม้า ดึงดูดทรัพย์นะคะเป็นเกือกม้า infinite เป็นเกือกม้า infinity และลูกโลกสีทองนะคะเป็นเกือกม้านพเก้า พลังดึงดูดความโชคดีนี่เป็นสัญลักษณ์ที่คนยุโรปหรือคนทั่วโลกจะทราบกันว่าถ้าเจอสัญลักษณ์นี้คือ lucky คือความโชคดี ใส่สัญลักษณ์นี้เพื่อให้สมองและจิตใต้สำนึกของเรารู้ว่ามีความโชคดีอยู่นะมีความโชคดีอยู่นะนพเก้าประเทศไทยเชื่อว่าใครที่มีนพเก้ามีอำนาจวาสนามีบารมี นำพาสิ่งดีปกป้องคุ้มครอง ภยันตรายใดๆไม่ก้ำก่าย ลูกโลกสีทองบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูของโลกใบนี้เราไม่เคยขาดอากาศหายใจอาหารเราอยู่กันมาเป็นล้านล้านปีเราก็ไม่ตายเพราะว่าโลกใบนี้อุดม สมบูรณ์ค่ะและเกือกม้าที่ปิดท้ายด้วย infinity หมายความว่าดึงดูดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด infinity คือสัญลักษณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดฮะ นะฮะซิปของเราเป็นซิปสีทองสีทองฮะเป็นสีตัดกาลกินีเรื่องราวไม่ดีไม่เข้าฮะสิ่งดีๆจะถูกเข้ามานะฮะซิปของเราถูกออกแบบมา3ซิป นะรับเงินง่ายหาเงินคล่องนะฮะ3ซิป และข้างในเป็นสีแดงจะถูกจะแพงอะแดงเข้าไว้นะผมสีแดงเป็นสีที่คนจีนและคนส่วนใหญ่ทั่วโลกเชื่อว่าเป็นสีนำโชค ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะโชคดีคุณหากระเป๋าแบบนี้ก็ได้คุณไม่ต้องซื้อของเราค่ะ หาสัญลักษณ์แบบนี้ทุกครั้งที่คุณเห็นคุณจะรู้สึกถึงความโชคดีในทุกด้านเข้ามาให้กับคุณเพราะเกือกม้าไม่ได้ถูกระบุว่าจะดึงดูดแค่การเงินนะแต่เกือกม้าบ่งบอกถึงความโชคดีคนตะวันตกคนตะวันออกใช้เกือกม้าแขวนหน้าบ้านเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้าน บ้านนั้นอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่คนไทยรู้ครูไม่ได้ใส่กุมารรักยมฮะที่รู้จักแค่ในประเทศไทย แต่เป็นสัญลักษณ์ระดับโลก ยังไม่จบค่ะ มี T มี S มี W อันนี้สำคัญมาก ตัว T มาจากต้นไม้ค่ะ สิ่งที่ครูใส่มาคือคำว่าต้นไม้ T คือต้นไม้คือความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูงอกงาม S คือ sky คือท้องฟ้าคือความยิ่งใหญ่ค่ะ W คือ world คือโลกใบนี้ที่มั่งคั่งเหลือเฟือเพียงพอ สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ infinity นะคะ เป็น infinity นะ แบบเลื้อย หมายความว่าไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้นนะ โอเคไหมฮะ เป็นแบบนี้ กระเป๋าสตางค์ปากกว้าง งับใหญ่ ไม่มีทะลุ ไม่มีรูรั่ว หมายความว่าเข้าแล้วไม่ออก นะ วิธีการเรียงแบงค์ให้เรียงปึกใหญ่อยู่ข้างหน้าสุด ใครอยากมีเงินก้อนอยากมีเงินเก็บง่ายมาก ให้ไปแลกแบงค์ปึก ปึก20ก็ได้ ปึก100ก็ได้ ขอให้มีปึกอย่างเงี้ยสักปึกหนึ่งอยู่หน้าสุดทำไมฮะ ตรงนี้เป็นพลังดึงดูดขั้นสุด ถ้าคุณมีปึกใหญ่อยู่หน้าสุด เมื่อคุณเห็นปึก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 บ่อยๆ เงินปึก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 มันจะเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณเห็นกระเป๋าแบรนด์แฟตดิ้งกระเป๋าแบรนด์แฟตน้อยไม่มีตังค์เลยกู คุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่มีตังค์เข้ามา ในนี้ให้ใส่เหรียญแค่8เหรียญ บัตรข้างนอกบัตรตรงนี้นะคะ ให้ใส่เป็นบัตร ATM นะ ใส่เป็นบัตร ATM อย่าใส่เป็นบัตรเครดิต มีช่องใส่ได้8ใบ หมายความว่าคุณมีเงินเก็บมั่งคั่งเหลือเฟือ ถ้าคุณเจอกระเป๋าแบบนี้คุณไปซื้อฮะ และคุณก็เชื่อไปเลยว่ากระเป๋าที่คุณใช้จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณ ห้ามใส่ขยะ ห้ามใส่บิลใบเสร็จ ไม่ดี ประเภทนี้จะไม่มีเงินเก็บ คนไม่มีเงินเก็บคือใส่ขยะในกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ต้องเกลี้ยงต้องเอี่ยมนะคะ นี่ กระเป๋าถูกมาก ในกระเป๋านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินก้อนเลยหาเงินก้อนไม่ได้ไปแลกลูกแบงค์20 2,000ได้ปึกแบบนี้ ไปแลกที่แบงค์บอกขอแบงค์ใหม่ เอาเงิน 2,000 ของคุณไปแลกธนาคาร 2,000 บาท แลกเป็นปึกได้แบบนี้เหมือนกันแต่เป็นแบงค์20และใส่หน้า และบอกกระเป๋าว่า เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะ ถ้าหนูสามารถดึงดูดหลักหมื่นได้เดี๋ยวแม่จะไปแลกแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย10,000ก็ได้ปึกหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนกัน ก็เปลี่ยนเป็นร้อยร้อยได้เดี๋ยว ดึงดูดเก่งๆนะลูกเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนเป็นหลักแบงค์พันไปทำมาหาแดกลูก อย่าขอไม่มีที่ไหนจะได้500,000นะถ้าไม่ทำฮะ ทำมาหากินครับผม กระเป๋าสีไหนถูกโฉลกสีที่มึงชอบมึงชอบคือสีที่ถูกโฉลก สีที่มึงไม่ชอบคือสีที่ไม่ถูกโฉลก สัญลักษณ์ไม่เกี่ยวกับสี สีคือความสวยงามคือความสุขของคนใช้ แต่สัญลักษณ์คือตัวกำกับที่เราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าเอาล่ะสิ่งดีจะเข้ามา กระเป๋าแบรนด์เนมไปเท่าไหร่10,000 20,000ดึงดูดกันได้ไหม ไม่รู้ ใบละเท่าไหร่รู้เปล่า 2,590 บาท ถูกจัด โคตรถูก สุดยอด เห็นไหมคะ วันนี้ใครสั่งซื้อส่งฟรีค่ะ คนส่วนใหญ่อะที่เขาใช้กระเป๋าสตางค์แล้ว เงินเขาไม่เข้าเขาไม่รู้ว่าเทคนิคการที่เราเห็นเงินฟูๆในกระเป๋าเนี่ยมันจะทำให้เราดึงดูดเงินก้อนแล้วก้อนอีกจาก 2,000 เดี๋ยวมันเพิ่มเป็น 4,000ทำมากินเราเห็นก้อนแต่เราไม่ใส่เงินอะไรลงไปเลยฟีบใส่บ้างเลย เรายิ่งเห็นเงินแผ่วแผ่วแผ่วใจเรายิ่งแผ่วแผ่วแผ่วไม่มีสัญลักษณ์ดึงดูดความโชคดีกระเป๋ากูขาดอีกซวยชิบเป๋งเลยเห็นไหมเราพูดเรื่องราวไม่ดีกับสิ่งที่เราใช้อ่ะ เราต้องพูดสิ่งดีสินึกออกปะ เก็ตไหมฮะ คุณเชื่อไหมว่าคนหลายคนของครูอะ พม่ารวยจากกระเป๋า ขายกันเป็นบ้าเป็นบอครูให้ใครที่อยากช่วยครูขายครูให้ใบละ300ครบ10ใบครูให้ใบละ500ดีไหมฮะ ดีไหมฮะ ดีไหมฮะ อ่ะดีไหมฮะซื้อ2ใบวันนี้ได้เป็นตัวแทนเลยครับได้เรียนคอร์สในระบบฟรีครับผม โอเคไหม กระเป๋าสีผู้ชายมีลูกสีเรียบๆมีจริงๆสีน้ำเงินผู้ชายก็ใช้เยอะ